เรื่องประเด็นคือคุณหมอแจงนะหมอแจงบอกว่าทุกวันนี้เวลาเขียนบทความเนี่ยก็ใช้ เอ ไอ ช่วยเขียนนะโดยบทความธรรมะแต่หมอแจงเป็นคนที่เอ่อเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์สมทบมีปัญญาก็ตรวจสอบตรวจทานบอกว่ามันผิดเยอะ มันผิดเยอะทีเนี้ยถ้าไม่มีความรู้เนี่ยแล้วเราก็พึ่ง เอ ไอ เพราะ เอ ไอ เนี่ยไปค้น แปดหมื่นสี่พัน พระไตรปิฎกอรรถกถามากมายจนทุกวันนี้คนอาจจะเห็น เอ ไอ เป็นศาสดาใหม่ไปเพราะว่านะถามอะไรตอบได้หมดนะครับแล้วก็นึกว่า เอ ไอ จะพาไปนิพพานได้อย่างเมื่อกี้ที่ดร.อี้บอกนะครับแล้วเผลอๆบางคนก็เลยคิดว่าตัว เอ ไอ เนี่ยนะครับนะก็มีชีวิตนะแล้ว เอ ไอ เนี่ยก็มีคนคำถามว่าแล้วตัว เอ ไอ ก็ไปนิพพานได้เหมือนกันกับเรากับพวกเราหรือเปล่าเนี่ยก็เลยแบบเป็นหัวข้อ จริงครับอาจารย์ที่ดร.อี้ request ขึ้นมาครับครับ
อืม ก็ก็จริงๆเป็นอย่างนั้นแหละว่าคือ ใครเป็นคนให้ข้อมูล เอ ไอ งั้นคนที่ให้ข้อมูลเขา <coughs> แล้วก็เอาข้อมูลไปให้เขาเนี่ยว่าองค์ความรู้แค่ไหนอย่างไร เมื่อให้ข้อมูลเขาผิดเขาก็รับข้อมูลผิดๆให้ข้อมูลถูกเขาก็รับข้อมูลถูกๆนี่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าพวกเราเนี่ยแหละ ที่ศึกษากันดีเพียงแค่ไหนว่าจะโดน เอ ไอ มันหลอกหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้เราก็โดนมันหลอกกันไม่รู้เท่าไหร่แล้วใช่ไหม แค่เพราะว่า บางทีเนี่ยเวลาพระเข้าไปดูตรงนี้พระดูแบบเปรียบเทียบเท่านั้นเอง แล้วรู้ทันทีเลยว่าผิดแต่เราก็ไม่รู้จะไปแก้ตรงไหน เพราะเราไม่สามารถจะเข้าถึงไอ้ตัวต้นตอของข้อมูล เอ ไอ ได้ นี่เป็นปัญหาคือเป็นอย่างนี้บางทีมันผิดมาโดดๆแล้วผิดทั้งดุ้นอย่างเงี้ยเราก็เอ้ยเอาไปแก้ศัพท์นี้ไม่ควรจะแปลแบบนี้มันก็มาแปลแบบนี้สภาวธรรมควรเป็นอย่างนี้ก็โดยพยัญชนะก็ผิดโดยอรรถะก็ผิดโดยสภาวะก็ผิดบางทีผิดทั้งสาม สามอย่างเลย พยัญชนะยุติก็ไม่ยุติอรรถายุติโดยเนื้อความความหมายก็ไม่ได้สภาวะยุติยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยเจอเจ๊งหมดเลยเงี้ยฉะนั้นคนที่จะเข้าไปรู้ตรงนี้ได้มันต้องทั้งศึกษาทั้งปฏิบัติและต้องฝึกตนเองจนอย่างชนิดที่ว่าได้สัมผัสด้วยเงี้ยเหมือนกรณีที่คนอ่านมาอย่างเดียวเนี่ย คนอ่านมาอย่างเดียวมาพูดให้เราฟังเนี่ยฟังมันจืดๆแล้ว เอ ไอ เนี่ยไม่มีชีวิตจิตใจด้วยเวลาพูดอะไรให้เราฟังสังเกตดูที มันจะมันจะลึกซึ้งได้ยังไงใช่ไหมมันก็เป็นเหมือนกรณีที่ว่าเป็นอุตุชรูปชนิดหนึ่งที่มันไม่มีชีวิตจิตใจ แล้วก็มันจะมีความเห็นอกเห็นใจมนุษย์ไม่ได้เข้าอกเข้าใจมนุษย์ก็ไม่ได้แล้วก็เกิดความลึกซึ้งไม่ได้ มันก็จะเพียงแต่ว่าข้อมูลใครเป็นคนให้มันก็ได้ประมาณนั้น แล้วมันก็ไปผสมผสานกันแล้วก็ เจาะข้อมูลออกมาแล้วก็พูดไปตามข้อมูลแต่มันดูเหมือนตรง แต่มันตรงแบบทื่อๆตรงแบบไร้จิตใจตรงแบบไม่เข้าใจ และเอางี้ ถ้าพระพุทธเจ้า ถ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยใช้ระบบ เอ ไอ แล้วทำให้มนุษย์บรรลุได้มากพระพุทธเจ้าก็ไม่ต้องจาริก ใช่ไหมพระพุทธเจ้าต้องใช้เทคโนโลยีฤทธิ์ตลอดที่แต่ฤทธิ์เนี่ยใช้ในภาวะที่มันจำเป็นแล้วก็ใช้ในภาวะที่มันจะต้องต้องระดมจากคนมากจริงๆพระองค์ก็ใช้แต่ใช้ฤทธิ์โดยการที่จะทำให้มนุษย์เนี่ยละกิเลส แต่ไม่ใช่ว่าใช้ฤทธิ์เพื่อจะให้มนุษย์นั้นเพิ่มกิเลสทุกวันเนี่ยเทคโนโลยีฤทธิ์มันเพิ่มกิเลสมนุษย์นะไม่ใช่ว่าทำให้กิเลสมนุษย์มันลดลงที่ไหนแล้วนี่เป็นต้น